เวลาเราทำงานออฟฟิศอย่างแรกเลยคือเราขยับตัวน้อยลงนะครับการขยับตัวน้อยลงนั่งนิ่งนานๆนะครับไม่ได้ขยับแขนขยับขาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเกิดสภาวะเลือดข้นกว่าปกติได้นะครับข้นมากข้นน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนในบางคนเนี่ยการนั่งนิ่งนานๆทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำหรือบางคนถ้ามีโรคประจำตัวซ่อนอยู่เกิดหลอด ลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดง พวกนี้เป็นที่มาของโรคหลอดเลือดสมองได้ นะครับ ต่อมา การที่เราจำเป็นจะต้องนั่งนิ่งนานๆขาดการออกกำลังกาย ใช้เวลาไปกับการทำงานมากกว่า8ชั่วโมงต่อ1วัน การขาดการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ ต่อมาในบางคนความเครียดความกังวลในเรื่องงานที่มากขึ้น ภาระที่มากขึ้นทำให้เกิดสภาวะนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ มีผลงานวิจัยชัดเจนนะครับในคนที่นอนน้อยกว่า5ชั่วโมงกับนอนน้อยกว่า7ชั่วโมง อันนี้มีเปอร์เซ็นต์การเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นการนอนน้อยเนี่ยไม่ว่าจะจากปัจจัยใดๆนะครับถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงระยะยาวในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองเช่นกัน ต่อมานะครับเมื่อเราต้องมีภารกิจเครียดมากขึ้นรีบร้อนมากขึ้นนะครับ เราก็ไม่ได้ใส่ใจกับอาหารการกินเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นที่มาว่าเราก็บริโภคอาหารที่ไม่ได้ถูกสุขลักษณะนิสัยที่ดีนะครับ ทำให้เรา รับไขมันรับแป้งรับน้ำตาลรับอาหารที่มีสารปรุงแต่งสารเคมีต่างๆเข้าไปในร่างกายมากขึ้น ทำให้เป็นทั้งพิษโดยตรงและพิษโดยอ้อมคือน้ำหนักตัวขึ้นนะครับประกอบกับ ลักษณะการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวและเวลาที่เราไปออกกำลังกายน้อยน้ำหนักเพิ่มขึ้นซึ่งตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรา มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ในอนาคตนะครับ และที่แย่ที่สุด เราพบว่า ใน บริบทของการทำงานยุคใหม่นะครับ เราพบ การสูบบุหรี่ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มงานใน ยุคอดีต นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดมากขึ้น นะครับ พฤติกรรมที่เวลาพักมีน้อยนะครับ ยิ่งในประเทศที่เจริญแล้วบางประเทศนะครับเราจะพบว่ามี อุบัติการณ์การสูบบุหรี่ในคนที่ทำงานออฟฟิศ ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ กลุ่มประชากรที่ทำงานในอาชีพอื่นๆนะครับไม่ได้สูงอย่างนัยสำคัญนะครับแต่ว่าสูงกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งบุหรี่เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงสำคัญนะครับในการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองในอนาคตนะครับ โดยรวมเนี่ยแม้เราจะอายุน้อยนะครับเราอาจจะมองว่า ทำงานออฟฟิศไม่เห็นเกี่ยวอะไรเลยแต่สำหรับหมอนะครับ มีหลายอย่างทีเดียวครับในการทำงานออฟฟิศในยุคปัจจุบันเนี่ย ที่เป็นความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าท่านใดหลีกเลี่ยงได้เนี่ยนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับแต่ท่านใดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องทำนะครับ ก็ควรจะพยายาม หาวิธีนะครับในการที่จะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่หมอบอกเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ